สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ติโมแวร์เนอร์กองหน้าค่าตัวแพงของเชลซีออกมายอมรับตามตรงว่าฤดูกาลแรกของตัวเองในฐานะกองหน้าของเชลซีนั้นไม่ดีเท่าที่คาดหวังไว้ โดยเฉพาะจำนวนประตูที่น้อยจนเรียกว่าขั้นท้าบอดเลยทีเดียว ถ้าให้ผมประเมินตามความจริงก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ของผมกับเชลซีมีความเหมือนกันมากเลยทีเดียว เพราะต่างก็ผ่านช่วงเวลาที่ดีและร้ายสลับกันไปมาจนเดาทางไม่ถูก หากใครจำได้ ผมออกสตาร์ทในฐานะผู้เล่นใหม่ของเชลซีค่อนข้างสวยเลยนะ จบสกอร์ได้ต่อเนื่อง ทีมเก็บชัยชนะรัวๆ แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางซีซั่นกลับเท้าบอด ยิงยังไงก็ไม่เข้าทั้งที่ปรับตัวเข้ากับความเร็วและการปะทะอันหนักหน่วงของบอลอังกฤษได้แล้ว ทีนี้พอเข้าสู่ช่วง 2-3 เดือนหลัง ผมกลับรู้สึกว่าตัวเองทำผลงานได้พอใจอีกครั้ง มีส่วนช่วยทีมเก็บชัยชนะมากมาย แม้จะยังยิงไม่เข้าก็ตามที ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรทำให้ทุกอย่างออกมาเป็นแบบนี้ แต่ผมกล้ายืนยัน ซีซั่นนี้ไม่ใช่ปีที่ดีมากนักสำหรับตัวผม โดยเฉพาะเรื่องจำนวนประตู สุดท้ายก็ต้องกลับไปเริ่มที่การทำงานหนัก เพื่อยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้นอีก เส้นทางการค้าแข่งของผมกับเชลซียังอีกยาวไกล ไว้มาลุ้นกันต่อในซีซั่นหน้าและถัดๆไปจะดีกว่า เซซ่า อัสปิลิกวยต้ากัปตันทีมเชลซียืนยัน ตอนนี้โอกาสที่ทีมจะคว้าอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกแทบจะอยู่ในฝ่ายกำมือตัวเองแล้ว 100% เหลือแค่ไม่พลาดท่าง่ายๆในนัดสุดท้ายเท่านั้นเอง ตอนนี้ความหวังที่จะคว้าท็อปโฟร์อยู่ในกำมือของพวกเราทั้งหมดแล้ว และหากว่ากันจริงๆ ผมรวมถึงนักเตะเชลซีคนอื่นค่อนข้างมั่นใจด้วยซ้ำว่าจะจบอันดับ 3 ได้แน่ๆ ต้องยอมรับว่ากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ต้องเจอกับเรื่องดีและแย่ปะปนกันตลอดทั้งฤดูกาลอันแสนจะยาวนาน ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสทำให้สำเร็จห้ามปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด ย้อนกลับไปดูตอนเดือนมกราคม เรายังอยู่วนเวียนในแถวอันดับ 10 ด้วยซ้ำ แต่หลังจากได้ทูเคิลเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ทุกคนทำงานหนักไปทีละสเต็ป ไม่คิดฝันอะไรที่มันเกินตัว ระหว่างทางทีมอื่นก็ทำแต้มหล่นกันไปเรื่อยๆ จนเราแซงได้สำเร็จ เกมสุดท้ายที่ดูเหมือนจะง่าย เพราะแค่ชนะทุกอย่างก็จบ แต่หากมองอีกมุม มันเป็นเหมือนแมตช์ชี้ชะตาที่เราห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะมีโอกาสที่จะโดนแซงได้อยู่เหมือนกัน ฉะนั้นสมาธิต้องแน่น โฟกัสไปที่การคว้า 3 แต้มเท่านั้น มันคือทางเดียวที่จะการันตีตั๋วลุย UCL แบบ 100% เชลซียอดสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดต่อไปหาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมตามการรายงานของ Sky Sport เยอรมันสื่อดังของประเทศเยอรมนี เลวานดอฟสกี้ตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมแบบสุดเซอร์ไพรส์ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากมีรายงานว่าบาเยิร์นต้องการหาเงินมาช่วยบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งมันถือจะเป็นการสร้างพื้นที่ว่างในตำแหน่งแนวรุกเพื่อรอเอาเออร์ลิง ฮาแลนด์มาร่วมทัพในอนาคตไปในตัวด้วย แม้ก่อนหน้านี้ลูมินิเก้ประธานบริหารของบาเยิร์นจะให้สัมภาษณ์เชิงบอกว่าพวกเขาไม่เคยคิดจะขายเลวานดอฟสกี้แต่ข่าวลือการย้ายทีมของแข้งรายนี้ก็ยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงขนาดที่ล่าสุดว่ากันว่าเชลซีทำการติดต่อกับเลวานดอฟสกี้ในเบื้องต้นไปแล้ว อย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตเยอรมันก็เสริมว่าเลวานดอฟสกี้ไม่อยากไปเล่นในอังกฤษสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดต้องย้ายเขาก็อยากไปเล่นในสเปนมากที่สุด โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซียักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกโรงเตือนลูกทีมว่ายังไม่การันตีการทำติดท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ แม้พลพรรคสิงห์สำอางจะเพิ่งเปิดบ้านเฉือนคู่แข่งโดยตรงอย่างเลสเตอร์ 2-1 ในเกมลีกที่ผ่านมาพร้อมแซงเลสเตอร์ขึ้นไปรั้งอันดับ 3 เรียบร้อยขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีกแค่1นัดก็ตาม นายใหญ่สิงห์สำอางซึ่งขึ้นนำเลสเตอร์1แต้มและหากบุกชนะแอสตันวิลล่าในเกมสุดท้ายก็จะการันตีท็อปโฟร์ทันทีโดยไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่นนั้น ได้กล่าวไว้ว่า ผมรู้สึกว่าเกมนี้เราทุ่มเทกันอย่างเต็มที่มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดมันเป็นก้าวย่างที่สำคัญก็จริงแต่มันก็เป็นเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นเรายังไม่การันตีท็อปโฟร์เราต้องทำภารกิจของเราให้สำเร็จในเกมวันอาทิตย์นี้และเกมนี้เรามีความมุ่งมั่นและช่วยกันเล่นเต็มไปด้วยความกระหายและทะเยอทะยานมากๆ เอ็นโกโลกองเต้กองกลางตัวเก่งของเชลซีมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนจนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนาทีที่ 32 ระหว่างศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ดวลกับเลสเตอร์ซิตี้ กองเต้ถูกแทนที่โดยมาเตโอโควาซิชเดินออกจากสนามและมีการพูดคุยเล็กน้อยกับกุนซือโทมัสทูเคิลก่อนตรงเข้าสู่อุโมงค์ทันที แม้จะยังไม่มีการระบุชัดเจนว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสวัย 30 เจ็บตรงไหนแต่ก็เป็นข่าวที่ถือจะไม่ค่อยจะสู้ดีนักสำหรับเชลซีที่มีคิวฟาดแข้งกับแมนซิตี้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้ ทางนี้กองเต้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและเพิ่งลงเล่นแบบเต็มเกม 90 นาทีในศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศที่เชลซีแพ้กับเลสเตอร์ไป 0-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา แฟรงค์ แลมพาร์ดตำนานกองกลางเชลซีกลายเป็นคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการยกย่อง เข้าหอเกียรติยศพรีเมียร์ลีกโดยมีชื่อต่อจากอลันเชียเลอร์ เทอร์รี่ อองรี เอริกคันโตนาและรอยคีน แลมพาร์ดสร้างชื่ออย่างมากสมัยเป็นนักเตะให้กับเชลซีโดยลงเล่นไป 648 นัดรวมทุกรายการยิงไป 211 ประตูพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย เอฟเอคัพ 4 สมัยลีกคัพ 2 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกอย่างละ 1 สมัย โดยหากนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกสมัยที่ค้าแข่งอยู่กับเวสต์แฮมและแมนซิตี้แลมพาร์ดยิงไปทั้งหมด 117 ประตู ซึ่งเป็นสถิติกองกลางที่ซัลโวได้สูงสุดตลอดกาล ทั้งนี้ในปี 2021 จะมีนักเตะทั้งหมด 8 คนที่มีชื่อเข้าหอเกียรติยศดังกล่าว โดยอีก 3 รายที่เหลือจะประกาศรายชื่อกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โทมัส ตูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีกล่าวชื่นชมลูกทีมว่ามีความมุ่งมั่นและเล่นกันด้วยความกระหายในชัยชนะ หลังจากที่เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์พิชิตเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา ถือเป็นการดวลกันอีกครั้งสำหรับทั้งสองทีม หลังจากเพิ่งเจอกันในเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศ โดยนัดนั้นเลสเตอร์ชนะ 1-0 ในช่วงครึ่งแรกสกอร์ยังเสมอ 0-0 แต่พอครึ่งหลังเริ่มได้ 2 นาทีเชลซีก็ขึ้นนำจากอันโตนิโอ รูเดเกอร์ก่อนจะหนีไปเป็น 2-0 นาทีที่ 66 จากลูกจุดโทษของจอร์จินโญ่ ถึงแม้เลสเตอร์จะได้ประตูตีไข่แตกนาทีที่ 76 จากเคเลซี่ อิเฮียนาโชแต่ก็ทำได้แค่นั้น จบเกมเชลซีคว้าชัยชนะครั้งสำคัญทำให้พวกเขาแซงเลสเตอร์ขึ้นไปรั้งอันดับ 3 มี 67 แต้มจาก 37 นัด ส่วนเลสเตอร์ตกไปอยู่อันดับ 4 มี 66 แต้ม ขณะที่ลิเวอร์พูลทีมอันดับ 5 ลงเตะน้อยกว่า 1 นัด มี 63 คะแนน ทั้งนี้เชลซีจะจบอันดับ 3 ทันทีโดยไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่น หากเก็บชัยชนะได้ในเกมปิดฤดูกาลซึ่งจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมนี้ มันเป็นเกมที่เราพยายามอย่างมาก เราเล่นกันได้อย่างท็อปฟอร์ม แต่อย่าเข้าใจผมผิด เพราะเกมนี้เราเล่นกันด้วยความกระหายจริงๆ ทุกคนมีความทะเยอทะยานสำหรับผมเราสมควรเป็นผู้ชนะ แต่ภารกิจเรายังไม่เสร็จ เราจำเป็นจะต้องทำให้ได้ในอีกเกมวันอาทิตย์นี้ เกมนี้เอ็นโกโลกองเต้กองกลางตัวเก่งถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 32 เพราะดูเหมือนจะมีปัญหาบาดเจ็บรบกวน ซึ่งทูเคิลก็ได้พูดถึงอาการของดาวเตะเฟรนช์แมนวัย 30 ปีรายนี้ว่า เอ็นโกโลกองเต้ไม่ได้เจ็บ เขาออกจากสนามก่อนที่เขาจะเจ็บ เพราะเขาบอกว่าเขาคงได้รับบาดเจ็บแน่ๆหากยังคงต้องเล่นต่อ เราจึงเลือกส่งโควาซิชลงไปแทน ซึ่งมันก็เสี่ยงเหมือนกัน เพราะมันเป็นเกมที่สำคัญมาก แต่ผมก็แฮปปี้ที่สุดท้ายมัน work ส่วนกองเต้ผมก็หวังว่าเขาจะกลับมาเป็นปกติ เพราะทีมเราตอนที่มีเขาแตกต่างจากตอนที่ไม่มีอย่างสิ้นเชิง เปิดสถิติแฮร์รี่เคนกับผลงานเมื่อต้องปะทะกับทีมบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกตลอดอาชีพการค้าแข้ง เลสเตอร์ซิตี้ ต้องบอกว่าเลสเตอร์เป็นสโมสรที่ถูกโฉลกแฮร์รี่เคนมากที่สุด เพราะเป็นทีมที่เขายิงประตูใส่ได้มากที่สุดตลอดอาชีพการค้าแข้งถึง 16 ประตูด้วยกัน ซึ่งมาจากการพบกัน 15 นัดรวมทุกรายการ อาร์เซนอล คู่ปรับร่วมเมืองที่ตกเป็นเหยื่อของแฮร์รี่เคนมาแล้วถึง 11 ประตู จากการลงสนามพบกันทั้งหมด 15 นัดรวมทุกรายการ โดยสเปอร์ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 4 ซึ่ง 11 ประตูดังกล่าวเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดจากการพบกัน 13 เกม เชลซี จัดว่าผลงานไม่ค่อยดีนักในยามที่จะต้องพบกับสิงห์บลูโดยลงสนามทั้งสิ้น 16 นัดรวมทุกรายการทำไป 6 ประตูด้วยกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับฟอร์มกับปีศาจแดงนั้นผลงานของทีมโดยรวมจัดว่าไม่น่าเกลียดลงสนามทั้งสิ้น 15 นัดรวมทุกรายการแต่เจ้าตัวเพิ่งทำไป 4 ประตูเท่านั้นซึ่ง 2 จาก 4 ประตูเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ในเกมที่พวกเขาบุกไปอัดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด 1-6 เมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา